ทุกคนเห็นอะไรตรงหน้าผมไหมครับ ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับจะเป็นมนุษย์ที่โดนติดเชื้อนะครับ โดนปรสิตกัดกินนะครับ ดูตรงกลางอกนะครับ กลางอกเนี่ยจะเป็นปรสิตที่กัดกินเขาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้ร้องทรมานมากนะครับ ไม่มีใครช่วยเขาได้ นี่ครับผม ก็ตามยถากรรมเลยนะครับ ตามเวรตามกรรมเลยนะครับ เขาน่าจะทำความชั่วมานะครับ ก็เลยโดนกัดกินนะครับ อุ้ย นะครับ ก็มันจะสปอนลูกน้องด้วยนะทุกคน นี่เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติเนี่ยมันโดนปรสิตกัดกินแล้วนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะสามารถสปอนนะครับ ปรสิตนะครับ ที่ออกจากตัวมันได้อีกนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เป็นบอสปะนะครับ เอาไว้ summon นะครับ พวกลูกน้องต่างๆนะครับ ซึ่ง add-on ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันสามารถนะครับ เกิดเองได้ตามธรรมชาติได้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ ผมบอกเลยนะครับ ใครที่ชอบเล่นแนวเอาชีวิตรอดแนวซอมบี้นะครับ ซอมบี้กลายพันธุ์หรือปรสิตเนี่ย add-on อันนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับ กับการเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ก็คุณจะได้รับบททดสอบที่โคตรโหดเลยนะครับผม ก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ มันจะมีไอเทมเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องนะครับ มีอาอาวุธไฟด้วยนะครับ ปืนไฟนะครับนะ ปืนไฟแล้วก็มีพวกถังแก๊สอะไรเงี้ยนะครับ นี่มีโค้กนะครับ มีนี่ด้วยครับ ท่อแป๊บนะครับ นี่ นี่ก็ปืนไฟนะครับ โอ้ลองขอดู นี่ครับ นี่คือปืนไฟนั่นเอง โอ้มันยาวได้เลยเนี่ย ดูดิโอ้ยาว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 อยู่นะ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูครับ อุ้ย ถึงด้วย โคตรยาว นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ add-on ตัวนี้นะครับ มีสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์อะไรกันบ้างนะครับ เลื่อนลงมาตรงพวกไข่นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม Infected Villager นะครับ มาดู มาเอาเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวแรก Infected Villager นะครับ นี่นะครับ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งบอกเลย น่ากลัวจะจัดนะครับ จะมีปรสิตอยู่ทางแขนด้านขวานะครับ น่ากลัวเกิน แล้วก็ Experiment แปด นี่นี่ตัวนี้จะเป็นปรสิตนะครับ นี่นะครับ เห็นปะตัวเนี้ยจะเป็นปรสิตนะครับ ซึ่งในตัวเนี้ยน่ากลัวที่สุดเลยนะ น่ากลัวยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมุติ creeper ตัวนี้ ดู อ้าวมันไม่ไปวะ มันไม่ มันไม่ไป ซึ่งปกตินะครับ มันจะไปกำจัดพวกสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่กลายพันธุ์นะครับ และทำให้กลายพันธุ์ได้ แต่ทำไมตัวนี้มันไม่กัด ผมไม่เข้าใจ ช่างมันก่อนนะนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ infected human นะครับ จะเป็นมนุษย์ติดเชื้อนะครับ นี่นะครับ มันมาจากไอตัวสปอนตรงนี้ด้วยนะครับ พวกมนุษย์ติดเชื้อเห็นปะนี่ครับ มาสปอนมาจากนี้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นไก่ติดเชื้อนะครับ นี่ไก่ติดเชื้อ ซึ่งไอพวกไก่เนี่ยนะครับ มันจะติดเชื้อจากพวกปรสิตพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองวางดูแล้วกัน อ่ะ แต่ผมไม่ไม่รู้ว่าทำไมมันมันไม่ไปกัด ปกติมันจะไปกัดดิ ปกติมันจะไปกัดทำไมมันไม่กัดนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชาวบ้านที่แบบติดเชื้อหนักเลยนะ ดูดิ ใกล้ตายแล้ว อ่ะ ก็ตัวนี้จะเป็น เอ่อ creeper ติดเชื้อนะครับ ดูดิว่ามันจะไปกัดไก่หรือเปล่า ไม่กัด โอเคครับ creeper ติดเชื้อนะครับ มาดูกันครับ นี่เลยนะโอ้โหโคตรน่ากลัวนะครับ แล้วก็เป็น Parasite Nest Pig นะครับ เป็นหมูที่แบบติดเชื้อนะครับ นี่เลยนะครับ คือเนี่ยปรสิตอันเนี้ยนะครับ มันจะไปกัดกินพวกสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่กลายพันธุ์นะครับ จะให้ไปเป็นพวกมันนะครับ จะกัดกินแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมงงว่าทำไมมันไม่ไปกัดตัวอื่นนะครับ พวกปรสิต เดี๋ยวเราลองเสก creeper ดูแล้วกัน อ่ะ creeper แล้วก็ เดี๋ยวเราเสกอันนี้มา หรือว่าต้องรอตอนเช้า เฮ้ย กัดแล้วทุกคน นี่ อ๋อ ต้องรอตอนเช้า ดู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  ทุกคนดูนะ ทุกคนดูไก่ตัวนี้นะอ่ะทุกคนดูไก่ตัวนี้นะครับ ไก่ตัวนี้กำลังจะโดนปรสิตกัดกินแล้วนะครับ ทุกคนดูทุกคนดู ภายในสามมันดีทำไมวะ มันหนีอ่ะ มาแล้วมาแล้วปรสิตมาแล้วครับ มาครับภายในสามสองหนึ่งนี่นะครับ อ๋อ ต้องรอตอนเช้านะทุกคน คือถ้าตอนเช้าเนี่ยปรสิตนะครับ จะทำการแพร่พันธุ์นะครับ ตอนคืนเนี่ยปรสิตจะไม่แพร่พันธุ์นะครับ มันจะแพร่พันธุ์เฉพาะตอนเช้านะครับ มา เรามาลองลง creeper ตัวนี้นะครับ เราก็ระวังปรสิตไปดูนะครับ นี่เลย บึ้ม นะครับ กลายเป็น creeper ติดเชื้อนะ โอเคนะครับ ก็จะมันจะแพร่เชื้อเฉพาะตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนนี่มันจะไม่แพร่เชื้อ โอเค ตัวต่อไปนะครับ โห ไอตัวนี้น่าจะ โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ ตอนมันเดินเนี่ยจะเป็นบล็อกสีแดงนะซึ่งเป็นเลือดนะครับเป็นเลือดของมันนั่นเอง นี่ครับ มันจะไวปะตัวนี้ ถือว่าน่ากลัวอยู่นะนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Infected Survival นะครับ นี่นะครับ จะเป็นคล้ายๆแบบเหมือนนักท่องเที่ยวนะครับที่มีเป้นะครับมีอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับจะติดเชื้ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราฆ่ามันเนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ของจากเป้เขาด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาฆ่าดู ดูดิว่าจะ drop ของหรือเปล่านะครับ อ่า drop ของครับนี่ครับ นี่เราก็จะได้ของด้วยนะครับถ้าเราฆ่า อ่าคนถือกับคนที่สะพายกระเป๋านะครับ นี่นะครับกระเป๋าก็จะ drop ประมาณนี้นะครับ นี่นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นะฮะโอเคต่อไปนะครับจะเป็นแมงมุมติดเชื้อนะครับ มาดูกันว่าแมงมุมติดเชื้อจะเป็นยังไงนะครับป้าบว้าว นี่คือแมงมุมติดเชื้อ นี่หน้าตาจะประมาณนี้เลย นะครับผมแล้วก็เป็น human nest นะครับก็คือ ไอตัวเนี้ยนะครับจะเป็น ตัวที่ผมให้ดูไปมาตอนต้นคลิปนะครับ นี่ มันจะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวที่สปอน สิ่งมีชีวิตติดเชื้อออกมานะครับนี่เลยนะครับ จะเป็นตัวนี้นั่นเอง นี่เลย นะครับผม แล้วก็เป็นวัวติดเชื้อ โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย ดูปากมันดิเสียวมากเลย อ่า แกะติดเชื้อ นะ ต่อไปนะครับจะเป็น Contagious Infected Human นะครับผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค มาดูกันนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่มันเดินกับหัวกับหางนะครับ ดูดูเห็นปะ คือมันจะเดินเดินผิดรูปแต่มันเดินไวมาก นะครับมันเดินใช้มือกับใช้เท้าเดินนะครับ <laughs> ดูดิ นะครับมันเดินสี่ขานะครับแบบเดินกลับหลังอะนะครับ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น backpack นะครับ backpack เนี่ยที่เราจะได้จากการตกนะครับ จากนักเดินทางนั่นเอง นะครับซึ่ง มันจะ เกิดเองตามธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ที่ชัวร์เลยเนี่ย จะได้จากนักเดินทางนะครับ ถ้าเราฆ่ามันเนี่ยมันก็จะแบบได้ของตกนะครับประมาณนี้ นะครับซึ่งของเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูกัน ซึ่งของเนี่ยมันก็จะเป็นของเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดของเราเลยนะครับเป็นพวกโค้กอาหารกระป๋องนะครับเป็นพวกอาวุธอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะมีให้มาเรามาใช้งาน หรือว่ารับประทานได้นะครับผม โอเค โอเคนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่ม add-on ปืนเข้ามาได้นะครับ เพื่อเล่นในการเอาชีวิตรอดนะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปละ ลองไปย้อนดูได้นะครับ อ่ะนะครับ ก็สมมุติเนี่ยเราจะ เพิ่ม add-on ปืนมานะครับ เราก็สามารถทำได้เลย นะครับ <coughs> นี่เอาว่ายิงมันๆ โห อืม ผมบอกเลย มันเลยนะครับ เสริมกับ add-on ปืนเข้ามานะครับ ตัวนี้คือแบบวิ่งไวมากไก่ เมื่อกี้สังเกตตรงไก่กันไหมครับ ไก่หรือแกะ โอ้โห แกะวิ่งโคตรไว ไก่ด้วย <laughs> วิ่งไวจัดนะครับผม อ่า เราสามารถมาเพิ่ม add-on ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดได้นะครับ เพื่อเพิ่มความสนุกในการเล่นนะครับผม โดน เดี๋ยวผมห้าวิผมปล่อยห้า อ่ะ นี่พอดีเป๊ะ อืม พอดีเป๊ะ โอ้โหระเบิดไม่ตาย นี่ทุกคนเห็นปะมัน drop เห็นปะ อืม ไม่แตก นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ลองไปเลย โอ้โห ปรสิตเยอะมาก ไปแดก อืม โหได้เวลด้วย เวลโคตรเยอะ เอาไปกิน อืม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ